โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมอยากจะให้ทุกคนช่วยอะไรสักหน่อยได้ไหมครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมที่ว่ามันเป็นเครื่องเสียงอะครับ ทุกคนเห็นปะ มันติดมันเป็นมาตั้งแต่นานแล้วอะ เครื่องเสียงตรงนี้อะครับเนี่ย ตั้งแต่ผมไม่ได้อัดคลิปแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ย เนี่ย ตอนเนี้ยผมไม่สามารถดู แบบดูแบตได้นะครับ เวลาผมเล่นเกมอะดูดิ เนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นอันแรกไหม เนี่ย มันทำงานเองอัตโนมัติอะ อันที่สองผมเอาไว้ถ่ายคลิปไง แล้วดูอันนี้ดิ เนี่ย ช่วยแก้ด้วยนะครับ เนี่ย มันคืออะไรไม่รู้อะ ไม่อนุญาตมากเลย ปิดด้วย โอเคครับ ผมครับ